สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำบริการใหม่นะครับ เป็นบริการที่ชื่อว่า Easy MD นะครับ ซึ่งใครที่เคยใช้เหรียญ MVPCoin นะครับ ไป stake เพื่อแลกเหรียญเป็น MD นะครับ ก็จะทราบดีว่า เหรียญ MD เนี่ยเอาไว้ทำอะไรนะครับ เหรียญ MD เนี่ยเอาไว้ แลกอาหารนะครับ หรือว่า บริจาคให้กับโครงการต่างๆนะครับ ซึ่งตอนนี้มีไปแล้ว 2 โครงการนะครับ อันนี้เป็นโครงการที่ 3 ซึ่งก็ตอนนี้ก็แยกออกมาเป็นเว็บไซต์ ต่างหากแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเว็บไซต์ EasyMD นะครับเอาไว้ทำอะไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ถ้าใครที่เคยเข้ามานะครับ MVPCoin นะครับ ก็จะเห็น ไอคอนใหม่ตรงนี้นะครับ เป็น ไอคอน EasyMD นะครับ ซึ่งจะเป็น ลิงก์ที่จะเอาไว้เปิดเว็บไซต์ EasyMD นะครับ หรือว่าถ้าใครที่จะเข้าลิงก์โดยตรงนะครับ ก็พิมพ์คำว่า easymd.io นะครับ หรือว่าถ้าใครจำไม่ได้ก็เข้ามาที่เว็บไซต์นี้ก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปตรงนี้ได้เลยนะครับ พอคลิกเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะมี สินค้าต่างๆนะครับ เป็นสินค้าแล้วก็เซตอาหาร ซึ่งก็จะคุ้นเคยกันดีนะครับว่า เราเคยแลกอะไรไปได้บ้างนะครับ ก็ จะย้ายมาอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับ ส่วนด้านบนนะครับ EasyMD นะครับ ก็มีจุดประสงค์เพื่อที่จะทำให้การใช้งานเหรียญ MD เนี่ยง่ายขึ้นนะครับ ก็จะเปรียบเสมือนกับเป็น wallet หนึ่งของ MD นะครับ ด้านบนนะครับก็ จะมีไอคอนนะครับสร้าง wallet นะครับ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำการ สร้าง wallet ของ EasyMD กันนะครับ คลิกที่ สร้าง wallet ตรงนี้ได้เลยนะครับ พอคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมีเงื่อนไขบริการนะครับ แนะนำให้อ่านก่อนนะ เดี๋ยวผมอ่านให้ฟังก็ได้นะครับ ทางผู้พัฒนานะครับ เป็นเพียง ผู้อำนวยความสะดวกในการเข้าถึงบล็อกเชนได้ง่ายนะครับ โดยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในการเก็บรักษาทรัพย์สินดิจิตอลแต่อย่างใดนะครับ 2 นะครับ ผู้ใช้จำเป็นต้องรักษาและจดจำ private key และจดจำ PIN code ด้วยตัวเองนะครับ หากทำสูญหายนะครับ ถูกขโมย หรือจำไม่ได้นะครับ ทางผู้พัฒนาไม่สามารถนำกลับคืนมาให้ได้นะครับ รวมถึงทรัพย์สินดิจิตอลทั้งหมด ที่อยู่ใน private key นะครับ ก็อาจจะสูญหายทั้งหมดนะครับ ข้อ 3 นะครับ การโอนหรือรับโทเค็นจากผู้อื่น เกิดขึ้นได้จากผู้ใช้เท่านั้นนะครับ ดังนั้นโปรดตรวจสอบ address ผู้รับโอนให้ดีด้วยตัวเองก่อนนะครับ หากเกิดการผิดพลาดนะครับ เนื่องจากปัญหาอื่นใดนะครับ ไม่ได้ รับความรับผิดชอบจากผู้พัฒนานะครับ ข้อ 4 นะครับ ทรัพย์สินดิจิตอลบางชนิดมีการหมดอายุนะครับ ซึ่ง จะสามารถหายไปได้เองทันทีเมื่อถึงกำหนดเวลานะครับ อย่างเช่นเหรียญ MD นะครับ ก็ พอหมดเวลาปุ๊บเหรียญ MD ถ้าเราใช้ไม่หมดก็จะหายไปนะครับ ตรงนี้ถ้ายอมรับเงื่อนไขนะครับ ให้กด ยอมรับเงื่อนไขด้านล่างนะครับ จากนั้นนะครับ ให้เราใส่อีเมลที่เราจะทำการผูก wallet นะครับ แล้วก็ ขอรับ OTP นะครับ ซึ่ง OTP เนี่ยก็จะส่งเข้าไปที่ อีเมลของที่เราใส่เข้าไปเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูอีเมลนะครับ พอเราเข้ามาดูใน Inbox ของอีเมลนะครับ ถ้าใน Inbox ยังไม่มีอีเมลนะเข้ามานะครับ ให้เข้าไปดูที่ Spam หรือว่า Junk Mail นะฮะ ในกรณีนี้อันเนี้ยเข้ามาที่ Spam นะครับ ก็คลิกเข้าไปดูได้เลยครับ พอคลิกเข้าไปดูแล้วเนี่ยก็จะมีโค้ดนะครับ ตรงนี้เราก็นำไปใส่ที่หน้าเพจ EasyMD นะครับ เสร็จแล้วนะครับให้เรากดกำหนดรหัสผ่านนะครับ ด้วยตัวเลข 6 หลักนะครับ เมื่อเรากำหนดแล้วนะครับ ให้จำให้ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ยืนยันอีกครั้งหนึ่งครับ ว่าเรากดรหัสอะไรไป หลังจากที่เราใส่โค้ด OTP ยืนยันการสมัครนะครับ ก็ถือเป็นการเสร็จสิ้นขั้นตอนการสมัคร Easy MD Wallet เลยนะครับ ก็ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ไม่เหมือนกับ MetaMask นะครับ ที่ต้องมานั่งจด Key Phrase นั่งจดรหัสต่างๆ นั่นนู่นนี่นะครับ อันนี้ก็ใช้แค่อีเมลนะครับ แล้วก็ PIN code ที่เราตั้งไว้เมื่อกี้นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นหน้าจอ ของ Easy MD Wallet นะครับ ก็ไม่ดูไม่ยุ่งยากนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็น Wallet Address นะครับ ซึ่งเราสามารถ Copy แล้วก็ส่งต่อให้เพื่อนที่จะโอนเหรียญมาให้เราได้เลยนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นเหรียญที่เราสามารถใช้งานได้นะฮะ เหรียญ BNB นะครับ ก็ควรจะมีติดไว้นะครับ เพื่อที่จะใช้เป็นค่าธรรมเนียมในการโอน นะครับ ซึ่ง EasyMD Wallet เนี่ยจะรันบน Binance Smart Chain นะครับ ซึ่งก็จะใช้เหรียญ BNB นะครับในการเป็นค่าธรรมเนียมในการโอนต่างๆนะครับ ต่อมานะครับเป็นเหรียญ MD นะครับ แล้วก็ MVP นะครับ ตรงนี้ก็จะมีมาให้เราใช้งานเลยนะครับ ไม่ต้องมานั่ง add token เหมือนกับ MetaMask Wallet นะครับ โอเคก็จบขั้นตอนการสมัครเพียงเท่านี้นะครับ ส่วนคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำการใช้ Easy MD Wallet นะครับ ในการใช้จ่ายนะครับ หรือว่าซื้อสินค้าต่างๆของ MVP นะครับ โอเคก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ